สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ใช้เป็นตัวตัดสินชุดเซ็ตรักษาสิวรักษาฝ้าว่า ราคาถูกหรือว่าราคาแพง ค่าของเงินแต่ละคนไม่เท่ากัน คนที่มีงบเยอะก็มองว่าราคาถูก แต่คนที่มีงบจำกัดก็มองว่าราคาค่อนข้างแพงนะคะ แล้วคนที่เขามีประสบการณ์รักษาสิวมานานๆนะคะ หรือรักษาสิวมาหลายๆที่แล้วก็ยังไม่หายนะ หรืออันนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่ยิ่งสุขจับมานะคะ คนที่มีอายุ 30 บวกขึ้นไปเนี่ยจะไม่สนใจเรื่องของราคานะคะ แต่เขาจะไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ซะมากกว่านะคะ เพราะถ้าเขามาคำนึงถึงเรื่องราคาถูกราคาแพงนะคะ เป้าหมายในการรักษาสิวรักษาฝ้าจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก่อนที่ยิ่งสุขจะมาเป็นผู้สอนนะคะ ยิ่งสุขก็เคยเป็นผู้ซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อชุดรักษาสิวเซตนี้แหละค่ะ แว็บแรกในความรู้สึกเลยนะคะ รู้สึกเลยว่าค่อนข้างแพงทีเดียวนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเรานะคะต้องใช้ความเสี่ยง เราก็ไม่รู้นะคะ จ่ายเงินเป็นพันไปนะคะ ไม่รู้ว่าสิวจะหายหรือเปล่านะคะ เราต้องใช้ความเสี่ยงกันทุกคน แต่พอสิวหายแล้วนะคะ ที่มาเป็นแบบเนี้ย ที่ยิ่งสุขมาเป็นแบบนี้ทุกวันคือหน้าไม่มีสิวไม่มีฝ้านะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้ว ใช้ผลิตภัณฑ์หน้าก็ยังคงเป็นแบบนี้นะคะ ลืมพอหายแล้วนะคะ พอหน้าดีแล้ว ยิ่งสุขลืมความรู้สึกแรกนั้นไปเลย ลืมไปเลยว่ามันแพง ลืมไปเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะ ไม่ได้ไปคิดถึงสิ่งนั้นอีกเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ เราได้ผลลัพธ์อย่างที่เราพึงพอใจ และเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้วก็นะคะ ความรู้สึกมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็ไม่มีความรู้สึกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แพงนะคะ แต่สำหรับคุณที่กำลังจะจ่ายตังออกมานะคะ ราคาเป็นพันนะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ ชุด 2,000 3,000 5,000 นะ คุณก็ต้องมาใช้ความเสี่ยงเหมือนกับยิ่งสุขใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์ของคุณจะเป็นยังไง สิวจะหายไหม ฝ้าจะหายไหมนะคะ ยิ่งสุขเชื่อแน่เลยว่าคุณก็ต้องคิดว่ามันแพงนะคะ สำหรับเว็บแรกนะ แน่นอนเลยนะคะคุณต้องคิดว่ามันแพงแล้วนะคะก็จะเป็นตัวในการชะลอการตัดสินใจซื้อชุดเซ็ตรักษาสิวนะเดี๋ยวยิ่งสุขจะวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วชุดรักษาสิวรักษาฝ้าเนี่ยนะคะแพงไหมนะคะจะวิเคราะห์ให้ฟังตั้งแต่ชุดรักษาสิวเล็กๆน้อยๆจนถึงชุดผัดเซลล์เลยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ชุดแรกนะคะชุดแรกคือชุดปรับสภาพผิวทำไมต้องมีชุดปรับสภาพผิวนะคะ ยิ่งสุขได้พูดไว้แล้วในคลิป EP 61 นะคะก็คือคลิปที่แล้วนะคะลองฟังได้นะคะ สำหรับ ชุด ปรับสภาพผิวเนี่ยนะคะไว้รักษาสิวสำหรับคนที่เป็นสิวเริ่มต้นเป็นสิวนะคะสิวเล็กๆน้อยๆสิวอักเสบนิดๆหน่อยๆหรือคนที่เริ่มเป็นฝ้าเล็กน้อยใช้ชุดปรับสภาพผิวนี้ได้เลยนะคะเพราะนะคะเขามีตัวยาในการรักษาสิวรักษาฝ้าอยู่ในชุดแล้วนะคะจะมีนะคะเนี่ยค่ะ4ตัวนี้นะคะสบู่ผงพอกไพเจลนะคะสิว X ฝ้านะคะสำหรับคนเป็นสิวหรือ คนที่เป็นฝ้าก็ใช้ X ฝ้านะคะ X เต้าฝ้าก็คือฝ้าเข้มข้นชุดนี้นะคะ4ตัวอยู่ที่ราคา 1,100 บาท ถ้าเราเอามาเฉลี่ยนะคะ ว่า ต่อตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะก็เอา4หารนะคะเท่ากับว่านะคะแต่ละตัวราคา แค่275 บาทเองนะคะ ถ้าเราไปรักษาสิวนะคะแล้วเราไปซื้อครีมแต้มสิวเราไปซื้อครีมรักษาสิวนะเดี๋ยวนี้ปกติตามร้านนะคะก็ตกอยู่ที่ตัวละ250 บาทถึง300 บาทแล้วนะคะนี้ถ้าเราเฉลี่ยมาต่อตัวเนี่ย275 บาทนะคะถือว่าถูกมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์รักษาครบเซตนะคะมีตัวป้องกันการเกิดสิวแล้วก็ตัวควบคุมการเกิดสิวด้วยเหมือนที่ยิ่งสุขสอนไว้ในคลิปอื่นๆนะคะ และถ้าพูดถึงเรื่องของ ระยะเวลาที่ใช้นะคะ ใช้ได้นานถึง3เดือนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เป็นเดือนว่าถ้าตกต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่นะคะ ราคา 1,100 บาทนะคะ ชุดปรับสภาพผิวเนี่ยนะคะไม่ใช่น้อยๆนะคะไม่ใช่บีบ2ทีแล้วหมดนะคะหรือครีมเนี่ยควัก2ทีหมดนะคะผงพอกเนี่ยตัก2ทีหมดไม่ใช่นะคะมีปริมาณเยอะแล้วเพียงพอนะคะสำหรับใช้ในการรักษาโดยเฉลี่ยนะคะประมาณ3เดือน3เดือนราคา 1,100 บาทก็ตกอยู่ที่เดือนละ400 บาท เห็นไหมคะถ้าเราคิดมาเป็นเดือนเนี่ยงบในการรักษาสิวของคุณเนี่ยตกอยู่ที่เดือนละ 400 บาทเองนะถูกมากๆเลยนะคะถ้าใครคิดว่านะคะถูกหรือแพงนะคะถ้าใครมองว่าแพงนะคะช่วยคอมเมนต์ให้ยิ่งสุขด้วยนะแล้วก็เขียนว่าแพงค่ะถ้าใครบอกว่าถูกนะคะก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ยิ่งสุขด้วยนะคะว่าถูกค่ะยิ่งสุขจะได้รู้ว่า FC นะคะ คิดยังไงกับ ผลิตภัณฑ์รักษาสิวของชุดปรับสภาพผิวนี้นะคะ นี่ค่ะชุดปรับสภาพผิวจบไปแล้วนะคะราคา 1,100 บาทถ้าคิดต่อเดือนก็ตกเดือนละ400 บาทถือว่าถูกมากๆนะคะยิ่งสุขมองว่าถูกมากๆต่อไปชุดที่2ชุดสิวอุดตันชุดสิวอุดตันเราก็เพิ่มอะไรมาคะเพิ่มดิสแอคเน่มา อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็น5ตัวตัวดิสแอคเน่เนี่ยเขามีคุณสมบัติในการรักษาสิวอุดตันถ้าใครเป็นสิวอุดตันก็ใช้ชุดนี้เพิ่มเงินมาเป็น 1,800 บาทนะถ้าคิดเฉลี่ยต่อตัวนะคะเราก็เอา 1,800 ไปหาร 5 ตกตัวละ309โทษนะคะตกตัวละ360 บาทเองนะคะ เท่ากับเราซื้อครีมแต้มสิวหลอดหนึ่งเลยนะคะแต่นี่เราได้ต้อง5ตัวแล้วนะคะถ้าคิดเฉลี่ยต่อเดือนนะคะเอา 1,800 หาร 3 เดือนตกเดือนละ600 บาทเองนะคะคนที่เป็นสิวอุดตันใช้ชุดนี้นะคะชุดสิวอุดตันค่าใช้จ่ายของคุณในการรักษาสิวงบในการรักษาสิวตกเดือนละ600 บาทเองจ่ายได้ไหมคะจ่ายได้จ่ายได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ไปดูชุดที่3นะคะ ชุดที่3เนี่ยสำหรับคนที่นะคะเป็นทั้งสิวอุดตันเป็นทั้งรอยแผลสิวคือเคยเป็นสิวอยู่แล้วนะคะแล้วก็แกะสิวอาจจะเป็นสิวอักเสบแกะอะไรมีรอยแผลสิวอยู่ที่หน้าเราก็เพิ่มตัวโคนเขียวไปอีกตัว เพิ่มตัวโคนเขียวไปอีกตัวนะคะ โคนเขียวราคา700 บาทถ้าเพิ่มไปอีกตัวก็เป็น 2,500 ชุดนี้นะคะคนที่เป็นทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งสิวอุดตันทั้งรอยแผลสิวคุณก็จะได้ทั้งชุดปรับสภาพผิวไปด้วยใช้ได้ทั้งดิสแอคเน่ไปด้วยได้โคนเขียวไปด้วยในราคา 2,500 บาทนะ ตัวนี้นะคะยิ่งสุขเคยพูดว่าโคนเขียวเนี่ยมีปริมาณเยอะมาก หลอดหนึ่งอ่ะใช้ได้นานถึง6เดือน6เดือนทีเดียวเลยนะคะครึ่งปีเลยมีครีมตัวไหนที่คุณจะแบบใช้ได้นานขนาดนี้เนี่ยใช้ได้ยาวนานถึงครึ่งปีถ้ามาเฉลี่ยนะคะในการใช้เป็นชุดเซตรักษานะระยะเวลาที่ใช้ในการรักษาประมาณ5เดือนประมาณ5เดือนราคา 2,500 บาทนะคะ5เดือนก็ตกเฉลี่ยเดือนละ500 บาทเองนะคะเห็นไหมคะ คุณได้ทั้งรักษาสิวอุดตันได้ทั้งลบรอยแผลสิวไปด้วยในราคางบ500 บาทนะคะก็ยังถูกอยู่ดีนะคะ ลองดูนะคะ ไปชุดสุดท้ายชุดสุดท้ายนี่คือนะคะ คุณเป็นสารพัดอย่างเลยนะคะแล้วคุณก็ อยากให้หน้าของคุณขาวด้วย ก็คือคุณอยากให้รอยแผลสิวหายไปแล้วก็หน้าของคุณขาวด้วย คุณก็นะคะเพิ่มตัวผงเร่งไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ผงเร่งอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ ยิ่งสุขคำนวณไว้ว่าประมาณนะคะ600 บาทอะสมมุติว่าคุณเพิ่มเงินไปอีกนะคะ จากชุดเดิม 2,500 บาทมาเพิ่ม อีก 600 บาทก็เป็น 3,100 3,100 แต่ชุดนี้มีความพิเศษตรงที่ว่านะคะ คนที่อยากหายเร็ว คนที่อยาก หน้ารอยแผลสิวหายเร็ว และอยากให้หน้าผลัดเซลล์เร็วๆ เอาชุดนี้ผลัดเซลล์ด้วยนะคะ หน้าผลัดเซลล์เร็วๆ มาถึงนะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องระยะเวลา ชุดนี้นะคะ 3,100 บาททำให้คุณหายได้ภายใน 3 เดือนนะคะ ย่นระยะเวลาจากชุดแรกนะคะ จาก 5 เดือนมาเป็น 3 เดือน แต่ชุดนี้เพิ่มนะคะ เพิ่มเงินแต่ย่นระยะเวลานะคะ เป็นชุดละ 3,100 นะคะ แต่ใช้เวลาในการรักษาเพียงแค่ 3 เดือนนะคะ เท่ากับคุณรักษาได้หายเร็ว มาเฉลี่ยเป็นเดือนนะคะ ก็ตกเดือนละ 1,000 บาท 1,000 บาททำไมคะ สิวของคุณหาย สิวอุดตันหาย รอยแผลสิวหาย หน้าของคุณได้รับการผลัดเซลล์ทำให้หน้าขาวใส ในราคา รักษาสิวงบเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1,000 บาท ถ้าใครคิดว่าชุดไหนถูกหรือแพงนะคะ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปให้ยิ่งสุขด้วยนะคะ ชุดเซ็ตรักษาสิวรักษาฝ้า ราคาจะถูกหรือราคาจะแพงขึ้นอยู่กับผลลัพธ์และความคุ้มค่าที่คุณได้รับ ความคุ้มค่าคืออะไรคะ ความคุ้มค่าคือเวลาที่คุณต้องเสียไปกับการรักษา ถ้าคุณนะคะรักษาหายได้เร็วนะคะ เท่ากับว่าไม่เสียเวลาไปกับสิ่งนั้นนะคะ ยิ่งสุขจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลย สมมุติว่าคุณไปซื้อชุดเซ็ตรักษาสิว หรือชุดเซ็ตรักษาฝ้าเนี่ยในราคาที่คุณคิดว่าถูกนะคะ สมมุติว่าราคา 490 นะราคา 590นะคุณไม่ยอมที่จะจ่ายเงินเป็นพันนะคะ ฉันไม่ซื้อหรอกชุดแพงๆ 2,500 ฉันไม่ซื้อหรอกชุดแพงๆ 3,000 เนี่ยนะคะ ฉันซื้อชุด 490 590 ฝ้าของฉันก็อาจจะหายได้แล้วนะคะ แต่นะคะถ้าหายได้ก็ถือว่าคุณโชคดีไปนะคะ แต่ถ้าไม่หายนะคะ ถ้าไม่หายเท่ากับว่าคุณจ่ายแพง ถูกไหมคะ จ่ายเงินไปผลลัพธ์ไม่ได้เท่ากับคุณจ่ายแพง สิ่งที่จะหายไปนั่นก็คือเงินของคุณหายไปเปล่าๆ เวลาของคุณหายไปเปล่าๆนะคะ หน้าของคุณก็ไม่ได้สวยใสในเวลาที่คุณต้องการ แต่นะคะ ถ้าคุณยอมจ่ายแพงหน่อยนะคะ ผลการรักษาหายเท่ากับว่านะคะชุดเซตรักษาราคาถูกนะ ราคาถูกด้วยนะนอกจากราคาถูกแล้วยังถูกใจของคุณด้วยนะคะคุณก็พึงพอใจที่ผลลัพธ์ของคุณได้มานะอย่างดีได้มาอย่างคุ้มค่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้ตัดสินใจนะคะในการที่จะรักษาสิวรักษาฝ้าต่อไปนะคะยอมลงทุนนิดนึงนะคะสิวฝ้าของคุณจะได้หายไปตลอดกาลคลิปนี้ยิ่งสุขก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ